ช่างโฮเทคนิคดี ดี ไอ วาย วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการใส่บูช พัดลมมิตซูบิชิรุ่น ไม่ถึงก็ใหม่นะฮะกลางเก่ากลางใหม่ก็ถือว่าใส่ยากเหมือนกันนะครับรุ่นนี้แต่ว่าไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับแต่ว่าถ้าเรามีเครื่องมือมาช่วยเหลือนิดหน่อยมันก็จะใส่ง่ายเข้าไปอีก มันจะมีรูหนึ่งที่มันใหญ่กว่าเขาเห็นไหมครับเนี่ยรูนี้ใหญ่กว่าเขารูหนึ่งครับเนี่ยรูรูนี้มันจะเล็ก สองรูนี้มันจะเล็กเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้มันใหญ่กว่าเขารูหนึ่ง ชัดไหม เราออกก็ต้องเอียงออกมาอย่างเงี้ยนะครับต้องเอียงออกมาอย่างนี้นะเวลาเข้าก็ต้องเอียงเข้าเวลาออกก็ต้องเอียงออกครับ แต่ปัญหาคือเวลาที่เราใส่นะครับแล้วพวกเนี้ยมันชอบ มันใส่ยากมันจะไปติดพวกบูชพวกผ้าพวกนี้นะฮะก็สปริงพวกนี้มันจะเกะกะฝามากเลยเวลาที่เราใส่ครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีให้ เพื่อนๆเห็นยางดำนี้ไหมครับ ยางดำนี้เห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยนะครับเป็นปลั๊กเกนนะครับเนี่ยเนี่ย เขามีไว้ทำอะไรรู้ไหมฮะเขามีไว้เวลาที่ว่าเราใส่ น้ำมันลงไปเนี่ยผ้าซับน้ำมันเนี่ยไอเนี่ยมันจะกดแนบอยู่กับหัวกะโหลกด้านหน้าเนี่ยแนบอยู่ มันทำให้น้ำมันนะครับ พอมันแนบอย่างเงี้ยฮะมันทำให้น้ำมันอ่ะมันไม่ไหลออกนะครับไม่งั้นน้ำมันมันจะย้อยออกมาข้างๆนี้ได้นะ พวกพัดลมพวกเนี้ยเนชั่นแนลพวกโตชิบ้ามิซูอะไรที่มันเป็นฝาแบบเนี้ย มันก็จะมีปลั๊กเกนรองอยู่ด้วย แต่ส่วนมากเราก็จะเอามันออกซะหมดนะฮะก็ตอนนี้รู้แล้วก็ไม่ต้องเอาออก พยายามใส่กลับเข้าไปให้ได้นะฮะปลั๊กเกนดำๆเนี่ย เห็นไหมครับ โอเค ไปอีกนะฮะวันนี้ก็จะนำเครื่องมือที่เรา ดี ไอ วาย กันเองแหละครับง่ายๆนะฮะหาซื้อได้ตามร้านเคหภัณฑ์ทั่วไปมาลองกันนะครับก็เครื่องมือเราก็มีอะไรอ่ะไปซื้อน็อตมีมาตัวเดียวเอง น็อตนี่ครับเบอร์สิบใช้ประแจเบอร์สิบนะครับเนี่ย ใช้ประแจเบอร์สิบแค่นี้เองนะฮะยาว ยาวนะครับถ้าเพื่อนซื้อมามันยาวนะฮะยาวเกินไปนะฮะต้องให้สั้นนะครับ ก็ไปตัดมานะฮะ สองเซนครึ่งนะฮะจาก จากเอ่อใต้ใต้ปีกใต้ปีกเนี่ยนะครับใต้ปีกเนี่ยถึงปลายน็อตเนี่ยสองเซนครึ่งพอดีเลย นะฮะถึงปลายน็อตเนี่ยสองเซนครึ่งพอดีเลยฮะใต้ปีกเนี่ยนะครับ หวังว่ายาวไปเป็นไงยาวไปแล้วมันจะเข้าเบ้าลำบากนะฮะมันจะเข้าไอ้นี่ลำบากเวลามันยาวไปนะครับ และอีกอันหนึ่งก็เป็น แหวนพลาสติก ที่ผมทำให้มันเป็นตัวเมียไปแล้วนะครับวิธีทำก็ง่ายๆก็เอาน็อตไปหาเหล็กแหลมนะครับเหล็กอะไรก็ได้ไปลนไฟนะครับแล้วก็ ลนลนพลาสติกอ่ะแล้วเวลาจังหวะที่มันร้อนๆแล้วก็เอาไอ้น็อตเนี่ยมาไขให้มันเป็นตัวเมียซะ เนี่ยฮะเราไม่ต้องรับแรงมากเราแค่มันอยู่พอแล้วนะครับให้เป็นตัวเมียซะขันไปอย่างนี้ครับ เวลาที่เราจะใส่บูทนะครับเดี๋ยวให้เราจะใส่บูท เนี่ยถ้วยบูทถ้วยบูทนะฮะเวลาที่เราจะใส่บูทนะครับแล้วก็เอาไอ้นี่มาแล้วก็ เอาแหวนมานะครับจัดบูท ก็คือเหมือนกับเราใส่ปกติอะไรนะครับใส่ลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ เอา ผ้าซับน้ำมันใส่ไป บูทใส่ไป นะคราวนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะอันนี้ก็เหลือแต่ลงแล้วก็เอา อันนี้น็อตที่เราหาเตรียมไว้นะครับใส่ ลงไปอย่างนี้เลย ครับแล้วก็ แหวนที่เราทำไว้กี้เนี่ยฮะเนี่ยอย่าให้มันใหญ่อย่าให้มันใหญ่นะให้มันพอดีกับปากไอ้นี่นะให้มันพอดีกับปากนี่ก็พอนะครับใหญ่มากไปก็ผมลองแล้วฮะลำบากอีกนะครับ ลำบากนะดันหัวน็อตมาเป็นสปริงนะฮะดันเข้ามาหน่อยนึง โอเคเนี่ยนะ ไอ้ยางดำนี่อย่างที่ผมบอกแล้วนะฮะมันเอาไว้กันน้ำมันไหลลงนะครับแล้วก็อย่าไปทิ้งมันล่ะ นี่ เสร็จแล้วเห็นไหมเสร็จแล้วครับ นี่นะฮะเวลาใส่ ก็เหมือนกับไม่มีเครื่องมือแหละใส่เอียงๆเข้าไปนะฮะใส่เอียงเข้าไป ใส่เอียงๆเข้าไปเนี่ย ปั๊บนะฮะใส่เอียงเข้าไปเข้าไปแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็คว่ำลง คว่ำลง ความยากนะก็หาแล้วมาเขี่ยหน่อยให้มันคว่ำไป เนี่ยครับคว่ำแล้ว คว่ำไปแล้วเห็นไหมครับคว่ำแล้วก็จัดขาคราวนี้เราก็จัดขามันให้มันตรงรูเนี่ยง่ายๆเพราะว่ามันไม่หลุดไงมันไม่หลุดเหมือนเดิมแต่เดิมเนี่ยเข้าไปแล้วไอ้พวกผ้าพวกสปริงล็อกบูทพวกบูทอ่ะมันจะกลิ้งคนละทิศละทางเราก็จะลำบากในการที่จะต้องไป ไปหาหามันในเนี้ยมันหายากนะฮะในเนี้ยฉะนั้นนี้มันลงไปแล้วครับเราก็แค่หารูขาให้ตรง นี่ครับ ขาเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าเวลาที่เราจะใส่เนี่ย มันจะมีสามรูเห็นไหมครับไอ้รูรูใหญ่รูหนึ่งรูมันใหญ่ที่สุดเลยมีอยู่รูหนึ่งอีกสองรูเนี่ยมันเล็ก ก็ใส่รูเล็กซะก่อนนะครับใส่รูเล็กซะก่อนใส่รูเล็กให้มันเข้าก่อนสองข้างเนี่ยนะฮะ เนี่ยใส่รูเล็กก่อนเข้าไปก่อนสองข้างเห็นไหมครับเนี่ยรูเล็กเข้าไปแล้วเห็นไหมครับ พอรูเล็กเข้าไปแล้วว่าไอ้รูใหญ่อ่ะมันก็จะเข้ามันจะเข้าได้นะฮะจะเข้าได้เพราะว่ารูใหญ่มันมันมีพื้นที่ให้ให้ให้ได้พอดิ้นออกมาเสร็จแล้วนะครับ หาแป๊บหาอะไรก็ได้นะฮะมาล็อกข้างหลังเสร็จเลย เนี่ย ครับแล้วก็ต่อ นะครับเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ นะฮะ แล้วพอเสร็จแล้วนะครับเราก็มาไข เข้าไปแล้วนะฮะพอเสร็จแล้วเราก็มาไขเอาน็อตเนี่ยออกไขเบาๆดันก็หลุดแล้วนะฮะดันก็หลุดออกมาแล้วเนี่ยนะพอเราไม่ได้ทำมันแน่นหนาอะไรนะฮะหลุดออกมาแล้ว เสร็จแล้วล็อกเรียบร้อยนะครับ เราไม่ต้องไปควานหาผ้าหาอะไรกิ้งไปกิ้งมานะครับก็เป็นเทคนิคง่ายๆฮะ กับช่างโห้เทคนิค ดี ดี ไอ วาย นะครับ วันนี้อุปกรณ์ง่ายๆแค่นี้นะครับอุปกรณ์ง่ายๆนะฮะ ง่ายๆเลยนะครับน็อตก็ยาวนิ้วเดียวนะครับแล้วก็พลาสติกนี่ก็หาเจาะรูลนไฟแล้วก็ทำปากให้มันเท่ากับไอ้เนี่ยนะฮะทำปากให้เท่ากับไอ้นี่ใช้ได้แล้วนะครับ ผมทำอีกด้านหนึ่งให้ดูนะครับให้มันเห็นกันชัดๆนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับที่อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็คว่ำไป นะความจริงด้านหน้ามันไม่ต้องใช้แล้วครับแต่ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าอันนั้นเป็นไงนะฮะนี่นะครับคว่ำอย่างนี้นะครับแล้วก็ ผ้าซับน้ำมันวางไป ครับผ้าซับมันวางไป บูทวางไป นะครับ แล้วก็ น็อต เสียบจากด้านหลังเข้ามาอย่างนี้นะครับเนี่ยฮะแล้วก็ แหวน พลาสติกเนี่ย เนี่ยนะครับแค่นี้เองครับเสร็จแล้วเราก็ สมมุติว่าอันนี้เป็นด้านตะกี้นะครับสมมุติว่าเป็นด้านตะกี้ครับมันก็คว่ำไป ปกตินะพอเราคว่ำเงี้ยไอ้พวกของพวกนั้นมันจะหลุดนะพวกแหวนพวกบูทอะไรเงี้ยมันจะแบบเราจะต้องลำบากในการที่ไปหาอันนี้มันจะติดอยู่อย่างนี้เลยเหมือนก็เป็นชุดอย่างนี้เลยนะครับก็ใส่เข้าไปเลย เนี่ยฮะ ใส่เข้าไปเลยครับแล้วก็ เอาเนี่ย กดไว้แล้วก็มาตอก เนี่ยแล้วก็ตอก ครับแล้วก็น็อตมันอยู่อย่างนี้เราก็ไขน็อตมันออกมา มันไขง่ายๆอยู่หรอกเพราะว่ามันนิ่ม เพราะว่าเราทำไว้ให้มันหลวมๆแล้วนะครับเสร็จแล้วไขมันก็หลุดแล้วแล้วก็ออกมา ก็อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เก็บไว้ทำชุดต่อไป แค่นี้เองนะครับ แต่เทคนิคอย่างที่บอกนะครับอย่าลืมนะครับไอ้สามรูเนี้ยมันมีรูใหญ่สุดนะฮะรูใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือใส่ขาเข้ามาที่หลังนะครับพยายามใส่ไอ้รูเล็กสุดที่เข้ามาก่อนนะสองข้างนะฮะมันเล็กสองข้างใหญ่ข้างหนึ่งครับครับสำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับช่างโฮเทคนิค ดี ดี ไอ วาย ครับพบกับช่างโฮใหม่ได้อีกครั้งเมื่อช่างโฮเจอปัญหาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ